อุ้ย เอารางวัลก้อนโตอะไรเนี่ยอุ้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก ดิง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 กลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆนี่อย่าเพิ่งเบื่อกันล่ะ เหมือนเดิมครับ ผมก็มีงบมา หนึ่งพัน บาทนะส่วนนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรเนี่ย ฟอร์จูน เม้าส์ นะเพื่อน ฟอร์จูน เม้าส์ นี่มันก็คือหนูนะเพื่อนๆโอ้โห ไงดูหนูถือทองให้เราเนี่ยมาดูที่เราจะได้ทองกลับไปไหม ดูการจ่ายเงินรางวัลกันนะเพื่อนๆนี่ครับมาตามนี้เลยฟิวเจอร์หนูโชคลาภ ก็ตามนี้นะครับ เกมนี้ก็ไม่มีซื้อฟิวเจอร์นั้นเพื่อน bet ขั้นต่ำสุดห้าบาทจนถึง สัก ห้าพัน บาทต่อการกดหนึ่งครั้งเลยนะครับเพื่อนๆ แต่เราคุณทุนงบน้อยเนี่ยก็เริ่มที่ห้าบาทเลยแล้วกันไป อืม โอ้ลุ้นแค่สามช่องนะเกมนี้ แต่มันจะถ้าถ้ามาเชื่อมติดกันแล้วก็มันก็จะไม่หล่นนะเพื่อนๆก็จะทีเดียวนะครับ อุ้ย อุ้ยอ๋อยี่สิบบาท อือหือ เฮ้ยยังไง ไม่ได้ เฮ้ยทัวร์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 อ่า หนูไปไหนล่ะเพื่อนๆเข้าหลังละมั้ง เอ้ยมาหน่อยดิอ้าวแต่ไม่อ๋อมันไม่เชื่อมกันนะ มันมาแต่มันไม่เชื่อมกันให้ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมาแบบตกใจเพื่อนอุ้ยร้อยกว่าบาทเลยอุ้ย สองร้อยอุ้ย อุ้ยมันตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรมันได้เยอะจังอ่ะเพื่อนเดี๋ยวดูก่อนคืออะไรอ่ะ คือตัวอะไรนะ โอ้โห ไป เฮ้ยถั่วถั่วนี่ต่ำสุดเลยสามบาทเพื่อน แต่ผมเราเล่นผมเล่นถูกนะผมเล่นนะ งบ ห้าบาทนะครับ อ่าได้ถั่วได้ถั่วได้ถั่ว เอ้ยแล้วหนูหายไปไหนอ่ะเออแบบแซวไม่ได้เลยอ้าวแต่ไม่มามันไม่เชื่อมกันเพื่อน หนูอยู่ตรงกลางน่าจะดีสุดนะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยผมเริ่มจะขี้เกียจกดเองแล้วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนขี้เกียจกดนะนี่ก็มีคำว่าออโต้นะเพื่อนๆนี่ผมเนี่ยไป ติดตาเลยโอ้โห เฮ้ยจะมาแบบเมื่อกี้ไหมหรือจะมาแบบเฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ โอ้ยถุงเงินถุงเงินโอ้ยสามสิบบาท หนูว่าหนูมาบ้างสิ ขอหนูที่ถือเธอถือทองเนี่ยมาหน่อย โอ้ถ้าหนูเต็มกระดานจะเป็นไงเนี่ยเพื่อนๆโอ้โห อุ้ยเอาแล้ว ไหลเป็นน้ำตกแล้วเพื่อนๆโอ้โห เอา เอายังดียังดียังดีสามสิบบาท สีทองทองมาแล้วหนูบานเลยอุ้ย อะไรเนี่ย อ๋อร้อยหนึ่งอ๋อสามตัวนี้ถ้าสามตัวนี้เชื่อมกันจะได้ร้อยหนึ่งเอออ๋อเมื่อกี้เรามีหนูมาเพิ่มไงเพื่อนๆเราเลยได้ไปอีกร้อยเป็นสองร้อยอุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ หนูไม่มาบ่อยๆนะไม่เอ้ยอ้าวมาเอ้าแต่ไม่ได้มันไม่เชื่อมกันนะ ผมว่าหนูเนี่ยต้องยังไงก็ต้องมาตรงกลางอ่ะเพื่อนๆว่ามันจะได้ โอกาสจะเชื่อมกันแล้วเราได้เงินเนี่ยจะสูงนะ ลองเพิ่มเบ็ดดีไหมเพื่อน อ๋อผมเพิ่มเบ็ดดูนะ ห้าสิบตาไป อืมหนูแบบมาแบบเก้าตัวเต็มจอเลยใช่ไหม โอ้ไม่ได้อ่ะ โอ้ยเอ้ยดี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  อืมร้อยยี่สิบบาทครับยังดีไปต่อ เย้เยอะนะอ๋อหกสิบบาทถุงถุงเงินถุงทองนะ โอ้โห ถั่วถั่ว อุ้ย อุ้ยมาสามตัวแต่ไม่แตกนะข้างหน้าไม่เชื่อมันเพื่อน หนูเนี่ยหนูหายไปไหนครับเนี่ย เหมือนหนูนาบ้านเราไหมเพื่อนๆว่า ไม่น่าเหมือนนะเพราะหนูนาบ้านเราไม่ถือทองนะ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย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 ทำอะไรเขาทำอะไรอ่ะ มันคืออะไรนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ โอ้โห เอาแล้วผมเพิ่มอ่ะหมุนเองบ้างเลยอ่ะกดเองบ้างเลยว่ะเพื่อน อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเมื่อกี้ มันวืบเข้าไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพื่อนๆโธ่ โหมาแบบเมื่อกี้ใช่ไหมแบบปุ้งปุ้งปังปังอ่ะแบบ หล่นลงมาเยอะๆเลยขอหนูด้วยอ่ะ เริ่มอีกแล้วครับเพื่อนๆเริ่มกลับมาไหลแบบน้ำตกอีกแล้วครับ นี่มันน้ำตกเจ็ดสาวน้อยปะเนี่ย ไหลไม่หยุดเลยเพื่อนๆโอ้ เฮ้ยเอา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 เนี่ย เฮ้ยเอาอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงเพื่อนๆโอ้โหเอ้ยยังไงครับเฮ้ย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  อ๋อลงเขาบอกหมุนจนกว่าจะชนะโอ้ยเกือบไปแล้ว อ๋อรู้แล้วรู้แล้วมันวืบวืบอย่างนี้มันจะให้หนูมาตรงกลางเพื่อนๆแล้วเราก็มาลุ้นกันว่าเราสองข้างอ่ะ ว่าจะเป็นอะไรนะ นี่สรุปเราต้องลุ้นหนูตัวใหญ่ให้โชคอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยข้างบน แต่ถ้าเพื่อนๆมาเล่นอาจจะเป็นโชคของเพื่อนก็ได้นะแบบ หล่นลงมาเลยอะไรเงี้ยโอ้โหดูเดี๋ยวหนูสามตัวเลยโอ้โหแปดสิบบาท โอ้โหเริ่มละเริ่มกลับมาซึมอีกแล้ว อ๋อยังได้ดิอ่างเปาอ่างเปาอ่างเปา โอ้โหอ่างเปาได้ร้อยหนึ่งอ่ะหืม ลองเพิ่มเบ็ดเลยสิบห้าบาทเลยเอ้า หนูวิ่งขึ้นมาหน่อยครับ เอ้ยโอ้โห อุ้ยเอารางวัลก้อนโตอะไรเนี่ยอุ้ย สี่ร้อยอุ้ยห้าร้อยหกร้อยเพื่อน โอ้ยมาให้กี่ตัวเนี่ยสองสามสี่ห้าตัวเนี่ยหกร้อย โอ้ย เริ่มมาแล้วเพิ่มเบ็ดไปเดะเป็นไงเพิ่มไปใส่เข้าไป อืมเพิ่มเบ็ดเข้าไปอืมไป กำลังโอ้ยกำลัง กำลังแจ๋วกำลังแจ๋วไปไป อืม เอาอีกแล้วโอ้ย นี่แค่สามตัวเพื่อนห้าร้อยไอ้หยามันก็เข้าดีเหมือนกันนะเพื่อน อืม อุ้ยผมบวกมาห้าร้อยแล้วพอดีกว่าเพื่อนนะอย่าไปโลภดีกว่าใช้ได้เหมือนกันนะฟอร์จูนเมาส์เพื่อนบวกมาแล้วห้าร้อยนะเอาเป็นว่าคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรอีกนี่ก็คอยติดตามผมนะครับคอยกด subscribe ติดตามได้ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจกหรือเพื่อนๆคนไหนอยากคุยอะไรกับผมก็ add ไลน์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ